สวัสดียามเช้านะครับผม วันนี้เรามาดูผักนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สวนสลัดนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาหญ้าออก แล้วก็ยอนต้นที่ ไม่สวย เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ สวยขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ นี่ครับสลัดนะครับ ผมก็ได้ทำการ เอาหญ้าเอาต้นที่ไม่สวยออกนะครับ ทำให้ต้นมันห่างกันนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ นะครับ แต่ก็เริ่มสวยนะครับ สลัดพื้นที่1ไร่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู หอมแบ่งนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ มีราคานะครับ ทั้งสลัดทั้งหอมนะครับ ก็จะพาไปดูหอมนะครับ ไปดูกันเลย ครับตอนนี้ก็คือหอมแบ่งนะครับผม เราก็มาอยู่ที่หอมแบ่งนะครับ ก็สวยมากครับตอนนี้ นี่ครับหอมแบ่งนะครับ ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ